ค่ะค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งขณะนี้ดิฉันฝนพราวไพรบุญรวมก็อยู่ที่ อะไรอะโรงบุญของกองทัพธรรมทั้งเต็นท์ทั้ง 12 13 ที่วันนี้นะคะ โดยเฉพาะวันนี้ได้มีโอกาสได้พบกับอาจารย์อาเปิ้มนะคะอาเปิ้มขวัญดินนะคะ ค่ะ ในการศึกษาช่วงนี้นะคะ ดูมีการเขาปรับเขาเรียกร้องอะไรกันหลายอย่าง แต่การศึกษาของศีรษะอโศกนะคะ ซึ่งน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นนักเรียนนักศึกษาทั้งนั้นนะคะอาเปิ้มพอจะสรุปได้ไหมคะว่าวันนี้ห้องเรียนในวันนี้ในวันพ่อแห่งชาติ กับโรงบุญแห่งนี้กับ สนามหลวงแห่งนี้ มีเป็นห้องเรียนที่ เป็นห้องเรียนในนี้เห็นพฤติกรรมการเรียนของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับพฤติกรรมการเรียนในวันที่ 5 ธันวาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เด็กพวกนี้เข้าตั้งแต่อยู่ม.1 นะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงม.พวกนี้จะเป็นม.6 กับปวช 3 กับปวส นะคะ เด็กกลุ่มนี้จะอยู่ในบรรยากาศของวันที่ 5 ธันวาตลอดเลยค่ะ แม้ที่นี่ แม้ไม่ได้มาที่นี่ที่ศีรษะอโศกก็จัดอยู่แล้ว ให้เด็กได้ฝึกการให้ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ในหลวงร.9ได้ให้กับพวกเราคือคำว่า our loss is our gain นะคะ แล้วเราก็ได้สอนเด็กนักเรียนว่าสุดยอดของรัชกาลที่ 9 ก็คือว่าการให้ ต้องให้ก่อน นะคะ คือต้อง loss loss คือให้ถึงจะ gain แต่คำว่า gain ของเราเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องได้ให้อะไรแล้วก็ได้อันนั้นไม่ใช่นะคะ แต่การให้ปุ๊บจะทำให้คนเกิดปัญญา คนจะไปให้คนอื่นได้ต้องมีปัญญา ปัญญาและพัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองเช่นพัฒนาในเรื่องของการทำงาน การ เรียนก็เรียนรู้ให้มาก เพื่อเราจะได้รู้อะไรมากขึ้นแล้วเราก็จะเอาความรู้เราไปช่วยคนอื่นนะคะ หรือถ้าเราจะปลูกผัก ปลูกผลไม้เราก็ต้องปลูกด้วยอินทรีย์ และได้ผลผลิตมากขึ้น มากขึ้นมีส่วนเหลือส่วนเกินทำยังไง ส่วนเหลือส่วนเกินนี่ก็สอนนักเรียนว่าเราต้องสะพัดเผื่อแผ่ ไม่ใช่เอาไว้ที่ตัวเอง นี่ก็ตรงกับคำสอนของท่านนะคะ เราจะสอนนักเรียนตั้งแต่เข้ามาอยู่ม.1 เลยค่ะ ทุกปีจะสอนแบบนี้ เนื่องจากวันนี้เด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กของม.6 กับเด็กปวส ก็ปวช 3 ซึ่งปีนี้เขาจะจบ นะคะ
ค่ะ
ก่อนจะจบนั้น เนื่องจากวันนี้จัดกัน
เป็นห้องเรียนใหญ่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยพาเขามาห้องเรียนใหญ่
ค่ะ
ธรรมดาห้องเรียนเล็ก ๆ ที่ศรีษะอโศกใช่ไหมคะ แล้วก็พาเขามาห้องเรียนใหญ่ตรงนี้
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราช่วยถือไมค์ให้ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ มาห้องเรียนใหญ่ตรงนี้นะคะว่า ห้องเรียนใหญ่ตรงนี้เขาจะได้เห็นบรรยากาศหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ใช่มีแต่เราที่ให้คนอื่นก็ให้ด้วยกัน
ค่ะ โอ้
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของงานนี้ ว่าคืออาป้อมเคยสอน เรื่องกาบนางลอยนะคะ
อือฮึ
กาบนางลอยซึ่งตอนนางสีดา นางเบญจกายปลอมเป็นนางสีดาที่ว่าตายนะคะ แล้วก็ลอยทวนน้ำมา พระรามก็แบบเสียใจมากแล้วบอกว่าในงานศพนี้จะมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ไหมนั่นคือวรรณคดี แต่ตัวอาป้อมเองอะนะคะ ที่มาเห็นตรงนี้นี่ มันยิ่งใหญ่กว่าในที่เราอ่านในวรรณคดีอีกอะค่ะ ว่าคน มากมายก่ายกองขนาดนี้มาเสียสละแล้วก็มาทุกทิศทุกทางซึ่งถ้าเราอยู่ศีรษะอโศกเราจะเห็นแค่ศีรษะอโศกแต่มาตรงนี้ก็เห็นอะไรมากมายก่ายกอง คือเราบอกไม่ได้ว่าคำสอนบางทีมันเล็กไปแต่ห้องเรียนใหญ่อันนี้จะสอนเขาหลายอย่างอะค่ะตรงนี้เราก็เลยพานักเรียนมาเรียนตรงนี้ถือว่ามาเรียนนะคะวันนี้
วันนี้ถือว่ามาเรียน
มาเรียนหนึ่งมาเรียนตามในหลวงร.9ที่บอกว่า our loss is our gain
ค่ะ
คือการให้คือการได้อะค่ะ
ค่ะ
มันต้องให้ก่อนแต่คนทุกวันนี้จะเอาก่อนมันต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นคำสอนที่ต้องทำจริงถึงจะเห็นนะคะอันนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่เด็กต้องเรียนค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณอาเปิ้มมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะดังนั้นก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะคะเราคงไม่ต้องคุยกับเด็กๆแล้วนะคะเพราะว่าจากลีลาท่าทางของแต่ละคนนะคะจากแววตาของแต่ละคนนะคะ
วันนี้เขาทำงานตั้งแต่ตี 5จนเที่ยงยังได้พักค่ะ
ตี 5จนเที่ยงแล้วได้พักนะคะ ใครอยากจะพูดอะไรไหมไม่คุยดีกว่าเพราะอาเพราหมดเวลาแล้วเนาะ ค่ะค่ะขอขอบพระคุณอาเติ้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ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 ขอบพระคุณค่ะเราจะเห็นถึงความ
ทีนี้พวกเรานะคะ
ก็จะเห็นถึงความ
ป้าก็จะให้พวกหนูเรียนต่ออีกนะคะวันนี้จะให้
ก็จะเห็นถึงความสดชื่นของเด็กๆนะคะก็จากที่เปิ้มได้บอกนะคะจากพลังงานแห่งการให้นะคะ ซึ่งมาครั้งนี้แล้วปุ๊บเป็นห้องเรียนใหญ่
ดูสิ่งเหล่านี้นะคะว่าข้อช้าเป็น
ซึ่งเด็กๆก็ ค่ะซึ่งเด็กๆก็ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของการให้ของชาวไทยทุกๆคนในวันพิเศษในวันนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหลวงรัชกาล ที่ 10 ท่านได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้แก่พี่น้องชาวไทยเราทุกคนเลยทั้งแผ่นดินเลยก็คือ มอบจิตอาสาให้ทั่วทั้งแผ่นดินซึ่งในขณะเดียวกันนะคะจิตอาสาเยาวชนกลุ่มชาวศีรษะอโศกแห่งนี้ก็เช่นกันค่ะเธอเป็นจิตอาสากันมาตั้งแต่ม.1 ซึ่งบางท่านก็เป็นทายาทของชาวอโศกนะคะทานมังสวิรัติตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยก็ว่าได้นะคะก็จึงเป็น นับว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าส่วนหนึ่งเล็กๆของประเทศไทยเราค่ะ ก็ขอรายงานด้วยเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามในตอนต่อๆไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ